บุญใหญ่แห่งปี มหาบารมีสุดแรงกล้า บุญใหญ่กำไรชีวิต ขอเชิญร่วมงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อยิ้ม และร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์พระสมเด็จองค์ปฐมศรีรัตนมงคล ณ วัดอ้ออีเขียว ตำบลกรับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เริ่มงานวันที่ 20-22 เม.ย. 2567 ขอเชิญร่วมปิดทองขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เสริมชะตาชีวิต สะเดาะเคราะห์ถวายสังฆทาน กองบุญครบครัน ร่วมกันสร้างบารมี เพิ่มราศีให้กับตน ได้กุศลมากล้น เป็นมงคลให้กับตัวท่าน
ข้าพเจ้านายไวยพจน์ เชิญญาติทั้งหมด มาปิดทองพระ
ตระการตามหาสนุกกับรำวงย้อนยุค พบกองเชียร์สุดมัน นางรำสุดเด็ดทุกคืน
ใกล้จะเผา
20 เมษายน เปิดงานมหาสนุกกับรำวงย้อนยุคหินกองคอมโบ เต็มฟอร์มสด
ยามหลับเมื่ออยู่ห่างเธอ และฉันนอนละเมอถึงเธอไม่ไหว อยากจะผูกคอตายและอยู่บนยอดไม้วันละหลายหลายครั้ง
21 เมษายน สุดมันสนั่นฟลอร์กับรำวงย้อนยุคกองเชียร์ขุนแผนนครชุม ปะทะนางรำสาวสวยเต็มเวที
บอกเมอย่อยๆ บอกน้อยจะไปชายแดน จำห่างรักไกลแฟนและอย่ามอง 2 ปีกลับมา ฝันไปว่าในหลวงให้แหวน เป็นตัวแทนและได้ไปแนวหน้า
22 เมษายน ปิดท้ายความสนุกกับรำวงย้อนยุคซุ้มไก่เก่งคอมโบ โชว์เต็มวง
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟน บ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันว่า จะมีชายใดไผแน่ต้องการ
และขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์พระสมเด็จองค์ปฐมศรีรัตนมงคล ในวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2567 กำหนดการ เวลา 9 นาฬิกา 39 นาที พิธีบวงสรวง เวลา 10 นาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ เวลา 15 นาฬิกา รับชมนางรำคณะใหญ่ รำบวงสรวงการวางศิลาฤกษ์ และเวลา 16 นาฬิกา 29 นาที พิธีวางศิลาฤกษ์ ร่วมจองแผ่นศิลาฤกษ์หินอ่อน 1,500 บาท ติดต่อได้ที่พระมหาอดุลวิทย์ โทร 080-855-2499 คุณไพศาล ศรีพรหม โทร 089-919-91 157210 คุณนฤมล ชัยโส โทร 092-868-5887 และคุณแบงค์ โทร 065-864-6999 ร่วมบุญวางแผ่นศิลาฤกษ์ได้ที่บัญชีธนาคารกรุงศรี เลขบัญชี 0911-4561-26 ชื่อบัญชีวัดอ้ออีเขียว เปิดจองร้านค้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 6 เมษายน 2567 ย้ำอีกครั้ง ฟังให้ดี กุศลมากมี บารมีมากล้น เชิญสาธุชนทุกท่านร่วมงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อยิ้ม และร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์พระสมเด็จองค์ปฐมศรีรัตนมงคล ณ วัดอ้ออีเขียว ตำบลกรับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี มหรสพชมฟรีตลอดงาน คณะกรรมการและศิษยานุศิษย์ร่วมจัดงาน
น้อมมนัสโดยศรัทธา ขอเชิญมาปิดทองเอ่ย